ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KK.Sansanee อันนี้เรากำลัง vlog อยู่นะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บริษัทชิบะไซเงียวเอเชีย นี่เป็นบริษัทของเราเอง
บริษัทของเราเอง
แต่ว่าวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ที่ 4 เดือนกรกฎาคมวันนี้ก็มีกินเลี้ยงกันตอนเย็นใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็ <laughs> นี่พี่ออนนะคะ นี่พี่ออน อุ้ยพี่ออน <laughs> วันนี้ตอนเช้า หนูเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ตอนเช้าอ่ะ วันนี้จริงๆก็ปกติก็ทำงานใช่ปะแต่ว่าวันนี้เราอ่ะก็คือเหมือนแบบจะโมออฟฟิศใหม่ แล้วก็จะทำการตัดไม้อะไรประมาณนี้แหละก็จะทำล็อกเกอร์ใหม่ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้กินบุฟเฟ่ต์จะพาไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆในออฟฟิศเราดีกว่า นี่คนนี้อัปปุนะคะอัปปุ ขอโทษ นี่ตอนนี้เขากำลังวัดไม้กำลังจะตัดไม้กันแหละ นี่คนนี้พี่หยง แล้วก็คนนี้ นี่คนนี้พี่เปา คนนี้พี่ติ๊กคนนี้ก๊อตโตะส่วนคนนั้นพี่นิว นี่คนนี้พี่หวาน
ของอีหยังน่ะ โอ้ยมันคือสัตว์
อ๋ออันนี้อัดวิดีโอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ นี่ทำ vlog อยู่นะเนี่ย
ทำกล้อง
ไม่ใช่ ทำคอนเทนต์ YouTube ไงคะ
พูดเป็นเล่น
ใช่ค่ะ นี่พี่ปอน อันนี้ก็พี่อิฟนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันข้างล่าง วันนี้ไม่ได้ทำงานรู้สึกเป็นไงบ้างคะพี่อิฟ ดีมาก แต่ว่าก็เหนื่อย เมื่อกี้เพิ่งเล่นเกมมา เป็นไงบ้าง เมื่อกี้เพิ่งเล่นเกมมา
สนุกดีครับผม
เมื่อกี้เพิ่งเล่นเกมที่มันเกี่ยวกับในงานนี่แหละ นั่นก็คืองานที่เราทำใช่ไหม มันก็จะมีเขียนพวกบังสเกะก็คือแบบว่าพวกเขียนฮิโรฮานิโฮเฮอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะพวกตารางสเกลอะไรเงี้ยไว้อ่านเวลาเราลงข้อมูลในคอมอะไรเงี้ย มันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหม แล้วทีเนี้ยก็คือเล่นเกมอันนั้น ก็คือทายว่าถ้าเกิดจุดนี้อยู่ตำแหน่งนี้ มันเหมือนวิชาสถิติอะอารมณ์ประมาณนั้นแหละอ่ะพี่จะกินอะไรดีคะวันนี้
ยังไม่รู้เลย
พี่เป็นไงบ้างคะ มีความรู้สึกยังไงที่แบบโดนถ่าย vlog แบบนี้เขินไหม
ก็เขินนิดนึงเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้
เดี๋ยวจะพาพี่เปิดโลกเอง
ย่างเหรอ
ใช่
มีคนดูกี่แสนนะ
79 แล้วค่ะ เย้ ฝาครับแบบเหนื่อยล้า
นี่นะคะไปได้ข้าวมันไก่เป็นข้าวเที่ยงสำหรับวันนี้ นี่ก็พี่ติ๊กนะคะเซนเซนี่ค่ะนี่เขาเซนเซ นี่เขาแล้ววันเซนเซ อันนี้ก็พี่หนูนะคะ เย้พี่หนูกำลังจะตักข้าวเข้าปาก แล้วก็พี่แก๊กนะคะ ดูนะคะ พี่แก๊กจะกินข้าวคำใหญ่ ๆ ให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันเฮ้ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วนะคะ ใช้คำว่าโอนากากะอิไปเป็นไง
หน้ากากอีไปเลย
เดี๋ยวเราจะไปหาซื้ออะไรที่ Family Mart อีกสักนิดนึง แล้วก็ขึ้นออฟฟิศกัน
詰めて詰めてとびきり以外嫌だ嫌だのなのふすべて夢でものすごく濃い一人一人世界。せーの。響くクラブ奏でメロディーなんでなんで理由なんてないわちゃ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 。
<sighs> จะเริ่มยังไงดีล่ะ หลังจากที่ได้ลาออกมาแล้วน่ะเหรอ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ระยะเวลาก็ผ่านมาได้เกือบ2 อาทิตย์แล้ว ชีวิตหลังลาออกจากงานเป็นยังไงบ้างน่ะเหรอ ช่วงแรกๆก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะ ใจหายที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราจะไม่ได้มีโมเมนต์กับการที่จะได้ตื่นไปทำงานตอนเช้าแล้ว เราจะ ไม่ได้มีโมเมนต์นั้นอะ <laughs> ไม่ได้ต้องนั่งรถไฟเข้าไปในกรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถามว่ามันดีไหมหรอ มันแค่รู้สึกแปลกๆอะเหมือนแบบสิ่งที่เราเคยทำมาเมื่อก่อนมันกลายเป็นรูทีนไปแล้วอะแล้วพอเรา ไม่ได้ทำมันก็รู้สึกเหมือนแบบขาดหายอะไรไปบางอย่าง นึกออกใช่ปะ ช่วงแรกๆอะใจหายแต่พอผ่านมาได้สัก3 วัน 4 วันอะไรเงี้ย ก็ รู้สึกว่ามันก็ เฉยๆนะมันก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่ง ซึ่งถามว่ากลัวไหมแน่นอนค่ะว่าเรากลัวมากๆแล้วเราทำอะไรหลังจากที่เราลาออกจากงานแล้ว ไม่ได้ทำอะไรค่ะ <laughs> ตอนนี้เราว่างงานค่ะเราว่างงานมากถึงมากที่สุดเลยวันๆไม่ทำอะไรนอกจากนอน เขี่ยโทรศัพท์ นอน กินข้าว เขี่ยโทรศัพท์ ดูการ์ตูน แค่นั้นเอง <laughs> มันก็รู้สึกดีนะเรารู้สึกเหมือนเราได้พักผ่อนเราได้รีแลกซ์ตัวเอง จากระยะเวลาที่หลังจากที่เราเรียนจบใช่ไหมเราก็ไม่ได้พักเราก็ได้ทำงานเลยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกสบายค่ะ <laughs> รู้สึกสบายสบายเกินจนมันสบายเกินไปแล้วอ่ะ แต่ว่า มันก็ทำให้เราได้ทบทวนตัวเองได้ถามใจตัวเองว่าเฮ้ยอะไรคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดกันแน่ ถามว่าตอนนี้รู้หรือยังมันก็ รู้แหละแต่ว่ามันก็ติดอีกคำที่ว่าขี้เกียจ <laughs> แต่พอหลังจากลาออกจากงานนะคะเราก็ได้มารู้จักกับงานอีกงานหนึ่งงานอีกหนึ่งประเภทนั่นก็คืองานพากย์เสียง เรามีโอกาสได้ไป test เสียง test เสียงแล้วเราก็ เหมือนประมาณว่าพอเราไป test เสียงใช่ไหมคะก็มีคน เห็นพรสวรรค์น่าจะเห็นพรสวรรค์เราหรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นพรสวรรค์เราก็เลยชวนเราไปเข้าอีกดิสหนึ่งที่มันสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาในทิศทางไหนเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างมากสักเท่าไหร่แต่ว่าพยายามที่จะช่วยกันทำให้ Discord ตัวนี้นะฮะมันเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดก็ได้เพื่อนใหม่จากตรงนี้เหมือนกันจากกลุ่มงานตรงนี้เหมือนกันนะคะถามว่ามันได้ตังค์ไหมตอนนี้มันยังไม่ได้ตังค์เว้ยแต่คิดว่ามันน่าจะได้ตังค์แหละมั้งถ้าทุกคนส่งงานกัน เอาเป็นว่า ชีวิตเราตอนนี้ก็ยังคง ว่างงานนะคะ ค่ะอัปเดตชีวิตของเราหลังลาออก ตอนอายุ 24เก่งมากกุ๊กไก่แกมาถึงจุดนี้แล้ว <laughs> สู้ต่อไปนะ ตามฝันแกให้เจอนะว่ามันคืออะไร บ๊ายบาย ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่ช่วยสอนงานให้หนู แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆนานากับหนู ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆ